เอามาสวัสดี ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมจะมาแจก Reshade นะครับผม เดี๋ยวไม่ใช่ตัวนี้นะ อันนี้คือยังไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์นะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะแจกนะครับมาดูการตั้งค่าภาพของผมก่อน นะครับ ผมปรับตรงนี้เป็น x2 เนี่ย แล้วก็ปรับของ NVIDIA เป็น on นะครับทำให้เส้นมันเนี่ย ไม่แตกเยอะนะครับ ถ้าเราปรับของ NVIDIA TXAA เนี่ยเป็น on นะครับ ที่เหลือของผมปรับเป็น very high แล้วก็ ultra หมดนะครับ โอเค นะครับ มันถามอะไรเนี่ย อย่าถามดิ เพราะผมยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ <laughs> จริงๆ ผมก็แค่เปิดให้ดู นะครับ ทีนี้เนี่ยก็ กดใช้ Reshade ของผมนะครับแล้วดูว่ามันจะเป็นไงนะครับ ค่อนข้างจะสว่างมากนะครับ แล้วก็สีมันสดนะครับสังเกต แสงไฟนะครับ โอเค ถ้ามันสว่างเกินไปเนี่ย ให้เรากดปุ่ม Home ก่อนนะครับ แล้วกด Activate to Top นะครับ จากนั้นครับ ให้เลือกไปที่ Effect ตรงนี้ครับ แล้วดูด้านล่างนะครับ เราสามารถปรับตรงนี้ได้ด้วยนะครับ หรือจะเอานิดหน่อยก็ได้ ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะไม่เอาเลยก็เอาออกก็ได้นะครับ ถ้าไปทางซ้ายนิดหน่อยมันก็จะสว่างจ้าเกินนะครับ สังเกตตรงหลอดUI ตรงด้านขวาล่างนะครับ มันก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ปรับเอาตามที่ นิดหน่อย ผมก็ ให้มันมีนิดหน่อยก็ได้นะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปเนี่ยถ้าหากคุณเจอปัญหาอย่างเช่นกดใช้ แล้วตัวหนังสือตรงเนี้ยมัน เหลืองหรือว่ามันแบบขาวจ้าจนอ่านไม่ออกนะครับ ถ้าเราปิดตรงนี้ HDR นะครับ โอเค มันก็จะจ้าลงนิดหน่อย หรือเราอาจจะปรับ ตรงนี้ก็ได้นะ power ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ มันก็มีรถอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็ไฟล์อยู่ด้านล่างนะครับผม เดี๋ยวผมจะสอนวิธีตอนลงเลยนะครับ โอเค มาถึงขั้นตอนการลงนะครับผมจะให้ไฟล์ตัวนี้ครับ อยู่ในลิงก์ด้านล่าง ทีนี้เนี่ยพอโหลดมา มันจะเป็น WinRAR นะครับ ให้เรา double click เข้าไป ไฟล์มันก็จะเป็นไฟล์นี้นะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยเราก็ลงเอาลากลงในโฟลเดอร์ GTA V ที่เราได้ลง Reshade ไว้นะครับผม โอเคนะครับ ก็ลากเลยนะครับ ทีนี้ก็จะมีไฟล์ตรงนี้แหละ 4.9.1 นะครับผม อธิบายก่อนนะครับว่าเวอร์ชันต่ำกว่าก็ใช้ได้นะครับ เวอร์ชันสูงกว่าก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ 4.9.1 นะครับผมโอเค ก็ ง่ายๆเดี๋ยวเปิดเกมแล้วเดี๋ยวตั้งค่าให้ดูว่ามันกดแล้วมันต้องทำยังไงนะครับโอเคมาละ ทีนี้เนี่ย ของคนอื่นเนี่ย มันเป็นอย่างนี้นะครับ Reshade represent อย่างนี้มันขึ้นอย่างนี้แล้วกัน ให้เราคลิกด้านบนนี้ครับ เสร็จแล้วก็เลือก Reshade ของผมนะครับ ที่เราได้ลงไว้ เสร็จแล้วก็กด select นะครับ แค่นี้เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม แล้วก็หวังว่าจะใช้ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมได้ที่เซิร์ฟเวอร์ Lost Luxury นะครับผม เซิร์ฟเวอร์ดีๆที่มีให้กันนะครับ เจอผมได้ที่นี่นะครับทุกเมื่อนะครับผม สนับสนุนเซิร์ฟเวอร์โดย Next Step Reborn ครับ จำหน่ายสินค้า IT ในราคาที่ถูกครับ มีทั้งมือ 1 และมือ 2 นะครับผม ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ